อยู่ช่วยงานนะครับ งานกีฬาสีอุ๊ย
ทำไมยังไม่กลับบ้านคะนักเรียน
โอ้
คุณ นี่มันเรื่องอะไรกันวะเนี่ย
นี่มันเรื่องกันวะเนี่ย
โอ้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 
พี่เบส
อ๋อ
เรียบร้อย
ทำไงอ่ะ โอ้โห
โอ้โห
ผีท่อก็มา
เอาวะ
อุ้ยโตโต้ โตโต้ ไปไปไปตอนนี้เราอยู่ในท่อนะครับ อันนี้พวกเรายังไม่เคยเล่นนะ เพราะงั้นก็คือแบบ อาจจะช้าละตรงเนี้ย
นิวมากอันนี้
ใช่อีเหม็นน้ำเหม็นท่อขึ้นยังโหมืดมากเลยอ่ะ
เฮ้ยขึ้นไม่ได้เฮ้ยทำไมทางมันกว้างอย่างเงี้ย
ไปทางไหนอ่ะ
เฮ้ยไกด์นี่ไงวอลน้ำเดี๋ยวกดให้
นี่ปะ ขวาปะ อุ้ย อ๋อขึ้นไม่ได้
เฮ้ยทางไปใหม่ ขึ้นได้นี่ไงขึ้นได้ขึ้นได้
อุ้ยอุ้ยอุ้ย อุ้ยอะไรอ่ะ
เฮ้ยไกด์ทางนี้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 
ฮัลโหลฮัลโหลโตโต้โตโต้วิ่ง
ฮัลโหล หนึ่ง นี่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 
อยากเล่นกับพี่แล้วโอเค ขึ้นยังไงอ่ะ
ปะปะโต๊ะ
อ๋อนี่นี่นี่โตโต้มีบันไดตรงนี้
ไม่ ต้องขึ้นแค่บอกว่าถ้าเกิด ใช่ใช่อันนี้ตัวนี้แอบได้แค่บอกไว้เฉยๆถ้าเกิดแจกอุ้ยแล้วเหมือนจะมาไงประเด็นอะ
มาไหนอ่ะ อุ้ยอุ้ยอุ้ยเบนขึ้นมาเบนขึ้นมาโอ้โห
โอ้ โอ้โหไม่คือไอแหลกเว้ยโอ้ยเสียดาย
โอ้โห ตอนนั้นโตโต้เราต้องวิ่งเราต้องวิ่งแล้วเราต้องวิ่งแล้วไม่งั้นเราจะโดนเหมือนกัน
แบบค้างอะ
โอเคโอเคถ้างั้นรู้ละไปทางไหนต่อโตโต้โตโต้ โตโต้ไปทางนั้นเหรอแน่ใจ แน่ใจ ตรงนี้ไม่มีให้แอบอะ
นี่กาย เห็นไหนปะมานะ
เบส ตรงมาเลยตรงมาเลยตรงมาเลยอยากเล่นกับพี่แล้วโอเครอแมปหน้านะครับ
จ้า ได้จ้า อุ้ยมันกว้างมากเลยนะสายเอาจริง
ใช่มันกว้างมากเลยอ่ะ อันนี้ไงอ่ะอันนี้เปิดวาล์วน้ำไปแล้วเหรอโตโต้
ๆยังนะอันนี้ยังนะยังนะอันนี้ใหม่
เราไปไหนต่ออ่ะไม่ใช่ทางนี้แน่เลย
อ๋อ รู้แล้วฉายเราต้องเปิดวันนั้นให้หมดป่ะเนี่ย 2/6
มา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 ข้างหน้ามาข้างหน้าโตโต้
เอาละสิมันเทิงแล้วไง
มา มา กูปิดไฟกูดับไฟแอบตรงนี้กูแอบตรงนี้
ขาย จุกนะเว้ยจุกนะเว้ย
กูแอบตรงนี้
จุกนะเว้ย
มันเจอได้ไงอ่ะ
You serious?
อันนี้นี่เปิดวาล์วน้ำ ครบยังอ่ะ
โอเคสี่แล้วอีกสองอันใส่อีกสองอันไอล่อให้อยู่ไอล่อให้อยู่
เดินไปทางที่เห็นวาล์วน้ำโอเค
เฮ้ยฉายไปนะเหมือนมันไปหาอยู่
ตรงนี้ตันเราปะพี่เดินผ่านไปอีกแล้วพี่เดินผ่านอะไรอ่ะ พี่ยังไม่เจออะไรเลย
มันจะมีซอยใช่แบบซอยแยกอะ
อุ้ยอุ้ยมาแล้วมาแล้วมันมาแล้วมันมาแล้วน้องๆมันมาแล้วพี่จะทำยังไงพี่จะทำยังไง พี่จะทำไงดีพี่จะทำไงดีเปิดวาล์วน้ำไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้กูจุกกูจุกอ้า
อันนี้เปิดแล้ว
Damn it!
เหลืออันสุดท้ายแล้วใส่
อันเหลืออันสุดท้ายนะโอเค
อ่าฮะ
โตโต้งั้นรอก่อนเดี๋ยวรอแมปหน้า ตอนนี้เราเหลือเราสองคนละเบส
เออสายอยู่ไอนะ
ดูโออีกละโอเคโอเค
หาที่เปิดวาล์วเลย อยู่ไอจูอยู่
ตรงนี้ไปแล้ว
หาที่เปิดวาล์วเลย
ตรงนี้ปะ
เฮ้ยฉายวิ่งไปวิ่งไปมันตามอายุมันตามอายุ
โอเคโอเคโอเค โอเคโอเค
มันอยู่ไกลมันอยู่ไกลแต่มันตามอยู่มันตามอยู่
งั้นแปลว่าต้องไปทางนี้ กลัวจังเลยไม่เล่นแล้ว <laughs> อะไร หมายถึงโตโต้ใช่ไหมน้องเดมอน หมายถึงพี่โตโต้ใช่ไหม คือเราต้องวางทางหนีทีไล่ไว้หน่อยนะเพราะว่าพอเจอมันทีแต่ละทีคือไม่มีที่ให้หนีเลยอะ
จูก็จังหวะนี้
ไหนอะตรงนี้มีไหมตรงนี้เปิดไปแล้ว
วิ่งแล้วฮะจังหวะนี้แล้วยังไงและยังไงและยังไง
อ๋อพี่โตโต้บอกในใจใช่ใช่
ว้าว
พี่โตโต้บอกในใจกูหนีแป๊บกูกลัวไม่ไหวละ
เฮ้ย โอ้ my god ง่ายเกิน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 
อุ้ยตกใจ
อยู่กับไอ้นะชายโอ้ my god ไกลมากโอ้
โอเคโอเคนานๆนะเบส
my god มันไกลมาก
หาไม่เจอหาไม่เจอ
ไม่นะ จะอื้อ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 ไม่โดนไงโดนละ
โดนปะโดนปะ นี่
ก็ยังไง
เปิดแล้ว มันกำลังมา เดินขึ้น เดินขึ้นไปสิวะ เดินขึ้นไปเดินขึ้นไปแอบ
ได้ปะ
แอบอุ้ยอุ้ยอุ้ย โอ้โหคุณพี่ มารอตรงนี้เลยเหรอ <laughs> ไปละไปละเบส
ไปแล้วเหรอ
ไปไหนไม่รู้
แน่ใจเด้อ
ไปละเออ
ไป
ไปทางไหนไม่รู้นะเบสทางไหน
ไปทางนี้ฉายไปทางนี้ นู่นเอ้ยมันกลับมาแล้วมันกลับมาแล้วมันกลับมาแล้ว
เบส
ชายเดี๋ยวแยกกันเดี๋ยวกัน
โอเคเรา
เดี๋ยวเราจะมีแยกเนี่ยชายแยกเลยเดี๋ยวไปทางนั้นเดี๋ยวไปทางนี้
ซ้ายขวา
เดี๋ยวรอให้รอให้
เราเดินเราเดิน
เฮ้ยตรงนี้มันทางตันนี่หว่าชายเฮ้ย
ตรงนี้มีที่แอบ โอเคเบสมันมาหาเรามันมาหาเรา มันมาหาเรา
ใช่เหรอโอเคโอเค ได้เดี๋ยวหาที่เปิด
โอ้โหโอ้โห
เดี๋ยวหาที่เปิดให้ ไอ้ตรงนู้นแล้วฉายอยู่ยังอยู่เพิ่งอ่ะนี่
โอเคโอเค พี่เล่นเกมอะไรหรอโอเคเบสไปเลยไปเลยไปเลยล่อไว้ให้อยู่ล่อไว้ให้อยู่
เอา เอา เจะฉาย
โอ้ ได้ไหม
ฉายก็ปิดไม่ได้ก็เปิดไม่ทันนะเป็นแค่หนึ่งวิ
โอ้โห
อีกแค่หนึ่งวิเมื่อกี้โอ้โหฉายมันไม่ทันเลยเมื่อกี้
มัน เกือบแล้ว โอ้ยไม่เราเมื่อกี้คือตกใจหนักมากอ่ะพี่เล่นเกมอะไรเหรอพี่เล่นเกม
แค่หนึ่งวิเมื่อกี้
Roblox ครับเกม map ชื่อ 6 PM นะเป็น map หนีผี โอ้โหโดนเลยอ่ะ
เดี๋ยวไอรอให้อยู่ไปเปิดตรงเมื่อกี้ไม่อยู่ตรงกลางแบบตามมาไอรู้อยู่เมื่อกี้จำได้อยู่
โอเคโอเค ตามเบสตามเบสพี่เป็นคนไม่จำทางนะครับ
วิ
อุ้ย
ออมหนึ่ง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 ฉายไปไหน
อุ้ย ไม่ต่างคนต่างหนีแล้วกันเบส
เคตามมันนะฮะ
โอเคตามกูตามกูครับ
โอเคตัดไปฉายเดี๋ยวไปเปิดให้
ตามกู อ้าว
ไอยาวเลยฉายของนั้นนานๆ
มานี่มานี่ เออ ตามมานี่เอ้ยไปแล้วเบสไปแล้ว
เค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 
แต่น่าจะทันไหมน่าจะทันนะ
ไหนวะ นี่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 เอ้ยไม่ใช่ควานกัน
โอ้ขึ้นไม่ได้ลืม
สวัสดีผู้ชมที่เข้ามาใหม่ด้วยนะครับ
สวัสดีทุกคนที่เข้ามาใหม่ด้วยนะครับเล่น Roblox นะครับทุกคน ว้าวไปด้วยนะทุกคน ใครเห็น
เฮ้ยเจอแล้ว
เจอแล้วเหรอเปิดเลย
ใช่ปะวะไม่ใช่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  เอ้ยไม่ใช่ฝั่งนี้ใช่น่าจะฝั่งอยู่แหละ
นี่ปะ ไม่มันมา <laughs> ไม่มีที่ให้หนีเลยอ่ะไม่มีที่ให้หนีเลย
<laughs>
ทุกคนเราพร้อมเจอผีไปด้วยกันนะครับ เบน
เหมือน
ผมไม่ไหวแล้วอะ ผมไม่ไหวแล้วผมฝากคุณเล่นคนเดียวไปเลยได้ไหมผมรอ
ขนาดนั้นเลย เฮ้ยเฮ้ยเจอแล้วเจอแล้ว
เจอแล้วเหรอ
โอเค
เออ
เออ
ในที่สุด
โอ้โหในที่สุดนะ นี่
หัวใจจะวายสวัสดีครับแม่สาว บายบายผีตัวเหม็น
อะไรอ่ะ เอาไปบ้าง
บายบายผีตัวเหม็น
โอ้โหเขาทุบแค่เลย ไงคุณชายอะไรไปไหนครับเนี่ย
นั่นดิไปไหนต่ออ่ะเรารู้ไหม อย่าบอกนะว่าต้องไปเอาบันไดนี่ปะนี่ไงบันไดนี่
<laughs> มันใหญ่ไปบ้านนี้
เอาบันไดไปไว้ไหน
<laughs> เอ้ยนี่ บันไดนี้ปะ
อ๋อนี่นี่นี่ใช่ไหมเราก็เดินขึ้นไปนะ
นี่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 เออ Place ladder อ๋อไม่ต้องเอาบันไดมาก่อนอ๋อเนี่ยเอามาแล้ว
อ๋อนี่ไงไป อ๋อแค่นี้เหรอ
<laughs> โอเค แค่นี้
แค่นี้เหรอ <laughs> โอ้ part สาม
เฮ้ยมี part สามด้วยเหรอ
จะบ้า
โอ้ตายละ
เพราะว่า เราตึง
ที่ไหนวะเนี่ยเยาวราชเนี่ย
จบเกมแล้วเหรอน้องไดมอนด์
ถึงบ้านแล้ว
อุ้ยถึง
นึกว่า
อ๋อถึงบ้านแล้ว
บ้านแล้ว
จะไม่ได้กลับซะแล้ว
ถามจริงคนเรามันจะแบบมุดท่อเพื่อกลับบ้านกันเลยเหรอ
เนี่ย <laughs>
อ๋อนี่บ้านพวกเรานะครับ นี่บ้านพวกเรานี่บ้านพวกเรา
กลับมาแล้วนะแม่
นี่
โอ้โหแม่เป็นผีนะเว้ย
โอ้โห
อ้าวกลับมาแล้วหรอ
เลยว่ะตรงเนี้ยอ๋อไม่ใช่
ทำไมลูกมอมแมมจังไปทำอะไรมา
ไม่มีอะไรหรอกครับแค่ฝนตกจนตัวมอมแมมอะนะ
ไปมุดท่อมาครับแม่
จ้า
อืม
ขึ้นไปอาบน้ำแล้วลงมากินข้าวนะ
ครับแม่
ครับแม่
สักพัก
อุ้ยตอบเหมือนกันเลย
สักพักแม่แบบอืม
แม่แบบ ทำไมยังไม่กลับบ้านคะนักเรียน <laughs> กูจบเลย
<laughs> อุ้ย
โอ้โหอาบน้ำเย็นซะด้วยอื้อหือตื่อดื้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 อ
ซีนอาบน้ำ
มาลูกมากินข้าว
ดื้อ
แม่ลูกมากินข้าว
ทำไมรู้สึกใจไม่ดีเลยอะ
คุณแม่เชิญ
ใจไม่ดีเลยเหมือนแม่จะเป็นผีเหมือนกันนะ
เออ คุณแม่เชิญครูสมรศรีมาด้วย
เออ คุณแม่บอกวันนี้มีครูมากินข้าวด้วยนะลูก
ผมไปนอนแล้วนะครับ ฝันดีนะครับแม่
ฝันดีครับแม่
จ้า ฝันดีนะลูก
อุ้ย
อุ้ย
อะไรสิ
มานอนข้างๆวะเนี่ย ไม่ฝันหรอ
เออเออว่า เออหรือว่าไงเนี่ยเริ่มงงอุ้ย เอาละฉาย
ตื่นมาที่ไหนอะ โอ้ยไม่ชอบเลยกลัวโอ้โหฝนเลือดเหรอ
ที่บ้านอุ้ย โอ้โหสีแดงเลเซอร์เลยวะเนี่ย
ฝนตกเป็นเลือดเหรอโอ้โห
เฮ้ยมันเรื่องอะไรกันวะเนี่ย
โอ้โห
อื้อหื
ไททันบรรพบุรุษ
อ
เอเลนเยเกอร์ ยูมิรุ
เอเดน
เอเลนเยเกอร์ว้าวเล่นจบแล้วครับทุกคนตบมือหนึ่งที
อ๋อจบแล้ว
ทุกคนที่บ้านตบมือตบมือให้หน่อยครับ
ตบมือคุณใจ
ดึงดึงดึง ดึงดึง
To be continue โปรดติดตาม
อ่าแปลว่ามันต้องมีภาคต่อใช่ไหม โอ้โห
ใช่ เฮ้ยแต่เอาจริงๆนะสายเขาทำดีเหมือนกันนะ
ใช่ถือว่าเป็นเกมที่ทำออกมาดีมากเลยนะครับแบบวางผีมาแบบน่ากลัว
เออเป็นเกมนี่เป็นเกมคนไทยใช่ป่ะทำเองเออ
ใช่คนไทย อนาคตไกลมากเลยนะ
ทำดีนะ
ถ้าไปทำเกมจริงๆแบบ เกมใหญ่ๆเลยน่าจะดีนะ
อย่าลืมส่งต่อเกมนี้ไปให้เพื่อนของคุณ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อจะได้ไม่พลาดความสนุกจากพวกเราครับ